อ่ะมาข้อที่ 7 นะครับ ข้อนี้ถือเป็น main หลักนะครับนะข้อนี้ process requirement นะครับ หรือ calibration requirement นะครับนะกระบวนการสอบเทียบนะครับนะซึ่งจะมีทั้งหมด 11 ข้อย่อยนะครับนะทีนี้ก่อนที่จะดูdetail นะครับ เรามา ทราบเบื้องต้นก่อนว่าทั้ง 11 ข้อนะครับ ข้อใดบ้างที่มีการปรับเปลี่ยน ข้อใดบ้างที่ไม่มีการปรับเปลี่ยนนะครับ จะมีอยู่ 2 ข้อนะครับที่ไม่มีการปรับเปลี่ยนนะครับ ก็คือใช้ procedure ของเวอร์ชัน2005 ได้เลย นั่นคือข้อที่ 7.2 การเลือกการทวนสอบและการตรวจสอบความใช้ได้ ของวิธีการสอบเทียบที่เราใช้นั่นเองนะครับ อันนี้เหมือนกับ 2005 เลยนะครับ ข้อที่ 7.6 การประมาณค่าความไม่แน่นอนในการวัด uncertainty นะก็ยังใช้เหมือนเดิมนะครับ ยังประเมิน uncer type A type B เหมือนเดิมนะต้องรายงานในเรื่องของค่าความไม่แน่นอนนะครับนะ72 กับ 76 ครับ เป็น 2 ข้อที่ไม่มีการปรับเปลี่ยนนะครับ 7.5 Technical Record บันทึกทางด้านวิชาการนะบันทึกของผลการสอบเทียบนะฮะ จะเป็นข้อมูลดิบอะไรต่างๆเนาะ 7.5 ถือว่าเป็น new requirement นะครับ เป็นข้อกำหนดใหม่นะถามว่ามันใหม่ มันใหม่หรือเปล่า มันก็ไม่ได้ใหม่ซะทีเดียว มันก็แตกออกมาจาก control of record เดิม แต่มันแยกออกมาเป็นข้อใหญ่เลยนะ ดังนั้น 7.5 ผมให้เป็น new requirement นะครับ 7.3 เรื่องของการสุ่มตัวอย่าง sampling นะ เราไม่มีกระบวนการ sampling นะฮะการ sampling คือ lab จะต้องเข้าไปสุ่มตัวอย่างที่ลูกค้า แต่ของเราเองคืออะไรฮะ ลูกค้าส่งตัวเครื่องมือมาให้เราทำการสอบเทียบเนาะ ดังนั้น sampling เป็นข้อที่เราไม่ประยุกต์ใช้นะครับ ยกเว้นไปนะครับ หายไปข้อหนึ่งจาก 10 จาก 10 หายไป1จาก 11 เนาะ หายไป 1 เหลือ 10 ข้อครับ 10 ข้อไม่มีการเปลี่ยนแปลง 2 ข้อนะ ก็เหลือ 8 ข้อนะครับนะ8ข้อนี้เป็น new 1 ข้อนะครับ อีกที่เหลือ 7 ข้อมีการเปลี่ยนหมดเลยนะ 7.1 มี change 7.4 change 7.7 78 79 70 71 นะ อันนี้มีการเปลี่ยนแปลงนะฮะ มีการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดนะ มากบ้างน้อยบ้างนะครับ นะครับ อ่ะ โอเค ทีนี้ในข้อที่ 7 นะครับ เพื่อให้พวกเราเห็น flow เห็นภาพรวมของข้อที่ 7 นะครับเนาะ เราต้องนำทั้ง 10 ข้อนี้มาเชื่อมโยงกันเป็น flow ให้ดูนะครับนะผมมี flow ให้ดูด้วยครับอ่ะเปิดดูนะฮะ นะ นะครับ ตัดคำว่าทดสอบออกเนาะเราเป็นสอบเทียบนะครับ นี่เปลี่ยนเป็นสอบเทียบ นะครับ นะ จาก flow นะครับ เริ่มตั้งแต่ 7.1 นะฮะ การรับและทบทวนคำขอนะ Cal Request นะมีใบคำร้องมา มีเครื่องมือมานะครับ เราตรวจความพร้อมนะ ความสามารถ competence load งานอะไรต่างๆ เรียบร้อยแล้วนะฮะ เราก็ทำการเลือกวิธีการสอบเทียบที่เกี่ยวข้องนะ สมมติวิธีการสอบเทียบที่เราใช้อยู่นะฮะนะมันมีการปรับเวอร์ชันพอดีเนาะ มีการปรับอัพเวอร์ชันพอดีฮะนะ แน่นอนก่อนที่เราจะใช้วิธีการใหม่นะฮะ เราจะต้องนะฮะไปทำการยืนยันความถูกต้องของวิธีการก่อน ที่เรียกว่าการทำ method validate นะฮะ method validate นะการยืนยันความถูกต้องหรือการตรวจสอบความใช้ได้ของวิธีนะเช่น เอาไปทำเรื่องของ interlab เนาะหรือมีการสอบเทียบซ้ำๆกันเนาะหาค่า EN ratio ต่างๆนะครับนะซึ่ง วิธีการที่เราใช้ในการทำ method validate นะครับนะเป็นวิธีการที่คุณอาจจะต้องนำมาใช้เป็นการประกันคุณภาพประจำปีด้วยนะครับ 7.7 นะฮะ ensuring validity of result นะ 7.7 ข้อนี้ก็คือการประกันคุณภาพเดิม assurance เดิมนั่นเองครับ 59 เดิมนะ เวอร์ชัน2005 ใช้คำว่า assurance assuring เนาะเวอร์ชัน2017 ใช้คำว่า validity of result ครับนะการยืนยัน ความใช้ได้ของผลนะหรือการประกันคุณภาพเดิมนั่นเองครับ มันเปลี่ยนชื่อนะจาก assurance เป็น validity นะครับนะเช่นมีการทำ interlab ปีละครั้งนะมีการ test มีการสอบเทียบซ้ำโดยวิธีการเดิมนะฮะ นะโอเค ทีนี้หลังจากที่เลือกวิธีการเสร็จแล้วครับ เราก็ต้องมีการนะฮะติดป้ายชี้บ่งเครื่องมือก่อนการสอบเทียบเนาะติดป้ายชี้บ่งรวมทั้งการจัดเก็บเพื่อป้องกันการสูญหายเสียหายต่างๆนะครับนะ sampling เราไม่มีนะครับ หลังจากนั้นนะฮะฝั่งข้ามมาฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็จะเป็นนะฮะเป็นบันทึกการสอบเทียบนะ Technical Record ก็เป็นบันทึกการสอบเทียบที่เป็นพวก raw data นะข้อมูลดิบต่างๆนะฮะทั้งไอข้อมูลดิบที่เราได้จากการสอบเทียบนะครับ ซึ่งข้อมูลดิบเหล่านี้เราจะต้องนำมา transfer ลงในนะฮะลงใน reporting ในข้อที่ 7.8 นะครับ นะ อันนี้เป็น raw data ข้อมูลดิบนะครับ มีการ transfer ข้อมูลลงใน report นะครับ ซึ่ง reporting ที่เรานะ reporting หรือ certificate ใช่ไหมที่เราออกให้ลูกค้านะฮะ ในนั้นจะมีเรื่องของการอะไรฮะรายงานค่า uncertainty ด้วยนะครับ raw data นะผลข้อมูลดิบจากการสอบเทียบนะผลการประเมิน uncert นะครับ ก็จะรายงานอยู่ใน reporting นะหรือ calibration certificate นะครับนะครับอ่ะ7.1 ถึง 7.8 นะครับ เป็นกระบวนการสอบเทียบตั้งแต่รับคำร้องจนถึงออกรายงานผลนะครับ ส่วน 70 79 70 เป็นประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้น 79 คืออะไรฮะ เป็นประเด็นที่ลูกค้าเจอ complain จากลูกค้านะครับ ส่วน 70 เป็น ประเด็นปัญหาที่เจอในระหว่างการสอบเทียบนะ เช่นเกิดไฟดับไฟตก ตัว master หลุด cal นั่นนู่นนี่ครับ ที่เราเรียกว่า NC นั่นเองครับ NC of work การควบคุมงานที่ไม่เป็นไปตามข้อกำหนด ซึ่งเวอร์ชันใหม่นะครับ NC ของเวอร์ชันใหม่คุณต้องประเมินความเสี่ยงด้วยนะครับนะ ดังนั้น 7.10 นะครับ ข้อนี้ มีเรื่องของ risk ความเสี่ยงเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ นะเมื่อเช้าผมพูดถึงอะไรฮะ risk ของความเป็นกลางเนาะอันนี้จะเป็น risk ของ NC อีกข้อหนึ่งนะครับ โอเค 79 complain จากลูกค้า 70 เป็นประเด็น NC ที่มาจากเป็นประเด็น NC ที่เกิดขึ้นในระหว่างการสอบเทียบนะครับ ส่วน 7.11 คืออะไร การควบคุมข้อมูลที่อยู่ในระบบเซิร์ฟเวอร์ระบบ electronic file ของเรานั่นเองครับ ซึ่งเราต้องมีในเรื่องของ การ เข้าถึงข้อมูล มีการกำหนดรหัส password ต่างๆ มีการแบ่งดงแบ่งไดร์มีการสำรองข้อมูล มีการตรวจฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์นะ แล้วก็มีการ validate โปรแกรมด้วยนะ โปรแกรม Excel ต่างๆเนี่ยคุณต้องมีการตรวจสอบด้วย เช่นคำนวณมือเปรียบเทียบกับเครื่องต่างๆนะครับนะ ซึ่งมันก็คล้ายๆกับของเดิมนะฮะ แต่อาจจะมีหัวข้อใหม่ๆเพิ่มมานิดหน่อยนะครับ นี่คือภาพรวมของข้อที่ 7 นะครับ นะ อ่ะ 7.1 เนาะ ให้เรานึกถึงตัวงานพร้อมกันนะฮะใบคำร้องนะ 7.1 คุณต้องมี procedure ในเรื่องของการทบทวนคำขอครับ เป็นเล่มที่เท่าไหร่ เล่มที่ 5 นะครับ เล่มที่ 5 เนาะ นะครับ ทีนี้ การทบทวนนะครับนะ เรามีแบบฟอร์มที่เอาไว้ลูกค้ากรอกใช่ไหมครับ แล้วก็เรามีหัวข้อในการทบทวนต่างๆนะไหนลองระบุหน่อยครับว่า เมื่อลูกค้าให้งานมานะ เขียนใบคำร้องมานะครับ ก่อนที่เราจะเซ็นรับงานนะครับ เราต้องทบทวนอะไรบ้างนะครับ เพื่อความถูกต้องเพื่อความเหมาะสมนะฮะก่อนที่จะ say yes กับลูกค้า เปิดไปเวิร์กช็อปข้อที่ 7.1 ครับไหนเขียนหน่อยฮะ ก่อนที่จะเซ็นรับงานนะครับ เราต้องทบทวนอะไรบ้างนะครับ
อืม ให้นี้ก่อน
อันนี้ต้องให้ AD ตอบ
ทีนี้ก่อน
AD ตอบให้หน่อยไม่จะเขียน
ต่อไปเพื่อนหน่อยฮะไม่ต้องแย่งกันนะฮะไม่ต้องแย่งกันนะครับ 7.1 เนาะ นะครับ ตอบดังๆเลยก็ได้นะเพื่อนจะได้เขียนตามด้วยนี่ฮะก่อนรับงานนะต้องทบทวนอะไรบ้าง
ต้อง เริ่มตั้งแต่ร้องขอในการขอใบเสนอราคาค่ะ
Lab requirement customer requirement ครับ
ค่ะระบุความต้องการของลูกค้าว่าต้องการสอบเทียบอะไรบ้าง จนมาถึงเครื่องมือมาถึงแลบอะค่ะ แล้วก็เช็คเครื่องมือ
ก็คือ ลูกค้าส่งเครื่องมือมาแล้วก็เขียนใบคำร้องมาเนาะเรารับเครื่องมือมาเรารับเครื่องมือกับใบคำร้องมาเสร็จปุ๊บเนี่ย
ใช่
นะก่อนที่เราจะตอบลูกค้าว่าโอเคนะฮะเราสามารถที่จะรับงานตัวนี้ได้
ค่ะ
เราต้องทบทวนอะไรบ้างดูอะไรบ้างนะฮะ
scope lab ว่าสอบเทียบอะไรได้บ้าง
ความสามารถ
ครับหนึ่งดูในเรื่องของ scope ใช่ไหม เดี๋ยวให้เพื่อนเขียนตามด้วยนะฮะ เดี๋ยวอาจารย์เขียนให้ด้วยแล้วกันเดี๋ยวอาจารย์บอกมาอาจารย์เขียนให้
ใบเสนอราคา
จริง จริงๆแล้วทุกอย่างตั้งแต่การ
มัน
หนึ่งเนาะ
ของ
มีอะไรบ้างฮะ
scope
หนึ่ง
แต่ต้องมาทบทวน
scope lab
สอง
การรับเครื่องมือ
การรับเครื่องมือในความหมายคือความสมบูรณ์ของเครื่องมือไหมฮะ
ใช่ค่ะ เช็คอุปกรณ์หน้าจอ serial ต่างๆ
ดูสภาพเครื่องมือ
ความสมบูรณ์ของเครื่องมือนะฮะ นะครับ สามครับ
ออกใบขอรับบริการค่ะ
อันนี้หมายถึงการทบทวนนะ หมายถึงว่า
ลูกค้า
ก่อน ก่อนรับงาน
ก่อนรับงาน
ตั้งแต่แรกเริ่มลูกค้า walk in เข้ามาก่อนมีการคุยมีการทำใบเสนอราคา
ใช่ไปเสนอราคาดูสภาพเครื่องมือ
ค่ะ
ดูเครื่องมือของลูกค้าดูความพร้อมของเราด้วยนะพนักงาน คนพร้อมไหมตัว master เราพร้อมหรือเปล่านะครับ
ดูบุคลากรแล้วก็ตัว standard ใช่ไหมคะ
บุคลากรนะครับ standard สอบเทียบนะครับ lead time ด้วยไหม
ใช่ค่ะระยะเวลาในการสอบเทียบ
ใช่ lead time บุคลากร standard สอบเทียบนะ สภาวะแวดล้อมในการสอบเทียบนะครับอุณหภูมิความชื้นนะฮะ
วิธีการ
วิธีการสอบเทียบนะครับ methods นะ calibration method นะครับ lab มี scope นะฮะ เรื่องของความสมบูรณ์ของเครื่องมือบุคลากร standard สอบเทียบนะ lead time นะครับ สภาวะแวดล้อมนะก็คือความพร้อมของห้องนั่นเองนะครับ แล้วก็ วิธีการที่เราใช้นะมีอะไรครับ หลักๆประมาณนี้ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วในใบรับงานเราก็จะมีพวกนี้อยู่แล้วใช่ไหมฮะความพร้อมของเราเครื่องมือลูกค้าโอเคนะแลบเครื่องพร้อมคนพร้อมนั่นนู่นนี่นะครับแล้วก็ติ๊ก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 ไปครับโอเคนะอันนี้จะเป็น nature หลักของข้อที่ 7.1 นะครับนะก่อนรับงานไม่ว่าจะเป็นมาตรฐานตัวใดนะฮะก่อนที่เราจะเซ็นรับงานรับใบคำร้องมาเราต้องทบทวนความพร้อมก่อนนะครับ เพื่อที่กระจายความเสี่ยงด้วยส่วนหนึ่งนะครับเหมือนผมจะรับงานพวกเราผมก็ต้องทบทวนก่อนนะครับว่าผมพร้อมที่จะรับงานไหมนะฮะ
<laughs>
มีความเสี่ยงมากไว้หรือเปล่านะหรือจะมาเสี่ยงกับดาบหน้าอีกเรื่องหนึ่งนะฮะ นะครับโอเคอ่ะทีนี้นะครับ นี่คือ nature หลักของข้อที่ 7.1 นะ ข้อนี้มันมีเพิ่มเข้ามา 1 new requirement นะครับซึ่งเมื่อเช้าผมพูดไปนิดนึงแล้ว นะครับ 713 ครับ New นะครับ713 นะฮะเกณฑ์การตัดสินนะฮะ Decision Rule นั่นคือกรณีที่ลูกค้า ระบุสเปค ระบุ standard ระบุเกณฑ์การยอมรับมานะฮะลูกค้าให้เรา judgment นะครับให้ลูกค้าต้องการให้เรา judgment ผลนะครับว่ามัน pass มัน fail มันผ่านไม่ผ่านนะอยู่ใน tolerance หรือ out of tolerance นะครับนะเราต้องนะแจ้งและตกลงกับลูกค้าว่าเราจะใช้เกณฑ์การตัดสิน Decision Rule ตัวไหนนะครับ ซึ่ง Decision Rule อย่างที่ผมอธิบายเมื่อเช้า เป็นเกณฑ์ที่เราจะนำอะไรฮะ uncertainty มารวมกับผลการสอบเทียบนะ Decision Rule นะครับ แนะนำให้ใช้ของ ILAC G8 นะครับ ILAC G8 นะครับ นะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะILAC G8 เนาะ
โหลดฟรีไหมอาจารย์ โหลดฟรีไหม
น่าจะฟรีอยู่ฮะแต่เป็นภาษาอังกฤษนะ ILAC G8 มันจะให้นะมันจะเป็นแบบนี้นะอธิบายคร่าวๆแล้วกันเนาะ
ไม่ อันนี้เหรอ มันมี ISO อีกตัวนึงจะเรียกยังไง อืม
ปึ๊บนะครับอันนี้อธิบายคร่าวๆนะครับ อันนี้ผมให้เป็น A อันนี้เป็น B อันนี้เป็น C อันนี้เป็น D นะครับ จุดนี้คืออะไรฮะ M E A S U Measurement point ค่าที่เราวัดได้นะ สีอะไรดี
มีเสือ
อันนี้คืออะไร
มีเสือ
Uncertainty คุณมีการสอบนี่คือสเปคที่ลูกค้าให้มาเนาะนะฮะ upper lower นะลูกค้าก็ให้เกณฑ์การยอมรับมา MPE เนาะ ไหนก็สอนแล้วก็สอนเลยแล้วกัน ทันไม่ทันไม่ว่าอีกเรื่อง ผมอยู่ได้ถึง2 ทุ่มนะฮะวันนี้ เราเล่นเลิกปกติ5 โมงนะครับ แต่คุณเล่นนะครับ
ระยองมันก็ติดนะครับ
ระยองรถติด5 โมง 2 ทุ่มหมดแล้ว
MPE นะครับวันนี้เลิก5 โมงนะครับไม่ต้องกลัวทันแน่นอนนะครับ เนาะเกณฑ์การยอมรับที่ลูกค้าให้มาเนาะ เรานี่คือจุดที่เราสอบเทียบ ปุ๊บ Decision Rule คือต้องนำ uncertainty เข้ามาทำการรวมใช่ไหม uncer มีค่าบวกลบแน่นอนครับมี2ฝั่ง vary อยู่ ถ้า A คือผ่านไม่ผ่าน
ผ่าน
pass นะครับอันนี้ชัดเจนมาก D dog ครับ fail
ไม่ผ่าน
B กับ C
บีค่ะ
คุณสังเกตนะ
บีค่ะ
B เนี่ยมันผ่านนะครับ แต่พอเอา uncer มารวมปุ๊บ มีฝั่งหนึ่งผ่านฝั่งหนึ่งหลุด C ไม่ผ่านตั้งแต่แรกแต่พอ uncer มารวมปุ๊บ uncer มีค่าบวกลบมีฝั่งหนึ่งผ่านฝั่งหนึ่งหลุดครับ อันเนี้ย ตัดสินไม่ได้ว่า pass หรือ fail มันให้ได้แค่นะฮะ ความน่าจะเป็น B กับ C อันไหนน่าจะผ่านมากกว่ากัน
บี
B B โอกาสผ่านมากกว่าตก ส่วน C โอกาสตกมากกว่าผ่าน แต่มันไม่เข้าข่าย decision rule decision rule คือต้องการให้ตัดสินเลยว่ามันซ้ายมันขวา มัน pass มัน fail ดังนั้น 2 จุดนี้ คุณต้อง ไปหาในเรื่องของ distribution นะครับ การกระจายตัวนะ มันจะพูดอยู่ในของ Eurolab นะครับ ผมจำเลขที่ไม่ได้นะ เนี่ยมันจะมีมาตรฐานของ Eurolab ที่เป็นการหาในเรื่องของการกระจายตัวนะครับ ถ้ามากกว่า 95% นะครับ pass
อืม
ถ้าน้อยกว่า 95% fail นะครับ เนี่ยมันจะมีสูตรคำนวณนะฮะ จะมีสูตรคำนวณอยู่นะ ถ้าวันนี้ทันนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูแล้วกันเนาะ แต่ถ้าไม่ทันก็ไม่ทันนะครับ
ขอดูอาจารย์หน่อย
เนี่ย มันจะมีสูตรคำนวณอยู่นะครับ หา ผมจำชื่อไม่ได้แล้ว หาค่าเบต้าอะไรอย่างนะฮะ มันจะมีสูตรคำนวณนะครับว่า ให้นำผลการวัดนำ uncertainty เนี่ยมาเข้าสูตรนะฮะถ้าคำนวณแล้วเปิดมันจะเปิดตารางด้วยฮะ เปิดตารางแจกแจง เปิดตารางแจกแจงตรงนี้ตารางแจกแจงครับ ถ้าค่าที่ได้มากกว่า 95% ถือว่านะครับ B กับ C ผ่านนะครับ แต่ถ้ามันน้อยกว่า 95 ถือว่าตกนะครับ ดังนั้นถ้าใช้ IDAC G8 A กับ D อันนี้ชัดเจนเลย แต่ B กับ C ครับ ต้องมาใช้อีกตัวหนึ่งนะครับ ประมาณนี้
แต่ลูกค้าก็ให้ตัดสินเฉพาะแค่ pass กับ fail เพราะฉะนั้น B กับ C ก็เป็น fail ไปเลย
อันนี้อยู่ที่เราแหละ อยู่ที่เรากำหนดนะครับ ทีนี้ถ้าคุณบอกว่าให้ fail ไปเลย แล้วลูกค้าบอกอ้าว
อืม
มันมีจุดหนึ่งมันผ่าน จุดหนึ่งไม่ผ่านนะครับ นั่นแหละ นี่ปัญหาอยู่นี่
ก็
ดังนั้น
เราตีสถานการณ์ที่แย่ไว้ก่อนว่าให้เป็น fail ไปเลย
ถ้าคุณตีเป็น fail ไปเลยเนี่ยแน่นอนคุณต้องชี้แจงลูกค้าว่า
อืม
ถ้าเป็นเคส B กับ C ผมให้ fail นะ ถ้ารวม uncer แล้วมันหลุดอย่างเงี้ยผมให้ fail นะ ถ้าลูกค้าโอเคตามนั้นก็นะครับ ก็ไม่เป็นไร ก็ตามนั้นเลยนะครับ แต่ถ้าคุณอยากจะตัดสินให้มัน <coughs> อะไรให้มันสอดคล้องนะฮะก็ไปใช้ไอ้ตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ ดูแลนะผมจำโค้ดไม่ได้แล้ว การหาเขาเรียกการกระจายตัวนะครับ ผมดูแล้วผมรู้สึกเขียนไว้ตรงไหนสักแห่งหนึ่ง
จะเอาหมูไว้สักแห่งหนึ่ง
อืม
มันเยอะฮะข้อมูลเยอะ เอกสารเยอะแยะมากมายเลยว่าจะทำขายก็ไม่ได้ทำสักทีแจกฟรีอยู่นั่นแหละนะครับ เดี๋ยวนะแป๊บนึง เคยทำเอาไว้นะครับ หาก่อน
อืม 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 เรื่อง
อ๋อ เจอละ นี่ถ่ายไว้ฮะ
ส่งให้คุณด้วย
หรืออันนั้นตั้งแต่นั้นอันนี้
อืม ซื้อที่
ส่วนในตัวที่บอกว่าใช้การตรวจใช้การ หาระดับความเชื่อมั่นนะครับ เดี๋ยวผมถ่ายตัวนี้ไป นี่ตัวนี้ฮะ เนี่ยตัวนี้คุณไปหาตัวนี้มา ที่บอกว่าเป็น B กับ C เมื่อกี้นะฮะ Eurochem นะฮะ Scitec การหา probability of conformity ของ Eurolab นะครับเนี่ยตัวเนี้ย มันจะใช้ในเป็นการคำนวณ หาเรื่องของ ไอ การกระจายตัวนะครับ Eurolab นะอันนี้ใช้กับใช้ B กับ C นะครับ ถ้า A กับ D เนี่ยใช้ของ ILAC G8 ได้นะครับ ILAC G8 นะครับ โอเคเนาะคร่าวๆแล้วกันนะครับ โอเคนะครับ อ่ะ 7.1 นะฮะ ยังพูดอีกนิดนึงนะฮะ เรื่องของ กรณีนะฮะลูกค้าขอเข้ามาเยี่ยมชมแลบนะครับนะหรือขอเข้ามาดูในเรื่องของความสามารถนะครับนะ
ทำไมได้เป็น
แลบจะต้องกำหนดเกณฑ์ในแลบจะต้องกำหนดในเรื่องของเงื่อนไขหรือเกณฑ์นะให้ชัดเจนนะครับ ประมาณนี้นะส่วนข้ออื่นๆก็จะเป็นในเรื่องของกรณีมีการเบี่ยงเบน นะทั้งมาจากทางลูกค้าหรือเบี่ยงเบนในส่วนของแลบเองครับก็ต้องมีการคุยกับลูกค้านะเพื่อแก้ไขประเด็นปัญหาต่างๆก่อนที่จะเซ็นรับงานนะครับ โอเคนะนี่คือภาพรวมของข้อที่ 7.1 นะครับนะโอเคเนาะ แล้วก็เป็นในเรื่องของการทบทวนคำขอนะครับ แล้วก็เกณฑ์การตัดสินนะครับ กรณีที่ต้องมีการตัดสินผลนะเราต้องกำหนดในเรื่องของ decision rule นะแล้วก็แจ้งลูกค้าด้วยว่าเราใช้ตัวไหนยังไงนะครับ โอเค 7.1 มีคำถามเพิ่มเติมไหมครับ นะก็จะมีเรื่องเดียวเกณฑ์การตัดสินนะครับ ที่คุณต้องรีไว้นิดนึงนะครับ